รูปไม่สวยเพราะอะไร
เออ
ช่วงที่กำลังเนี่ยมึงขาดแคลเซียมโบรอนเนี่ย
มา
แค่นั้นเองขาดตรงนี้ทำ
มันมีอย่างนี้ครับเพราะว่าคนทางเนี้ยเขาไม่ค่อยขาดเขาฉีดทุกครั้งเลยแต่อาจจะไม่กินเพราะอะไร
เออ เออ อาจจะไม่กินก็ได้แต่จริงๆถ้าอาการแบบนี้เป็น
เขาว่าอ่านไม่กินไหมถึงไง
คือผมผมเห็นว่าแคลเซียมโบรอนเขาใส่ตลอดเลยนะ
ก็ใส่ทุกครั้งอะเออ
ไม่บางทีเราอ่ะผสมหลายอย่างปนกันน่ะ
น่าเห็นไหม อ่า
อ่าอ่า
แล้วมันมันคอนฟ lict กันหรือเปล่า
มันดูดไม่ถึง
ถูกต้องเป็นที่มาว่ามันพืชไม่สามารถดูดกิน
มัน
ดูดกินได้ใช่
แคลเซียมได้เพราะโดนบล็อกกันนี่ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราฉีดเดียวๆดีที่สุดแต่ฉีดเดียวๆเขาก็บอกว่าเออกูไม่ไหวเออไม่เหนื่อย
มันเหนื่อย มันเหนื่อย
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยทำให้ไอ้ตัวท่อตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
มันก็อาจจะฉีดไม่ถึงด้วย
มันไม่แข็งแรง เออ
ใช่ครับ
มันเยอะๆมันก็เพลีย
แก้ไงป๋า
ก็มันที่ตัวที่ไอ้ตัวผู้ตัวเมียแข็งแรงก็คือแคลเซียมโบรอนนี่แหละ
ค่ะ
มันจะทำให้หลอดหลอดที่จะแทงลงไปในตัวเมียเนี่ยแข็งแรงแล้วเมือกจะเหนียวมากขึ้นมันก็จะอยู่ได้อันนี้มันมีการผสมไม่ได้ทุกทุก
ตอนนี้
ไม่ได้ทุกอย่าง
ภูไง ไม่ได้ทุกภูไง
ที่มึงที่ใครพูดเมื่อวานสิบเปอร์เซ็นต์อะไรนะ
อืม
อันนี้อาการคือมันเล็กเหรอคะป๋า
เนี่ยมันบิดเบี้ยวไง
เบี้ยว
บิดเบี้ยว
บิดเบี้ยวไง
ครับ
เนี่ยบิดเบี้ยวไงนะบิดเบี้ยว
อ๋อ
ช่วงที่
ที่มันดอก
ก่อนออกดอกฉีดก่อนออกดอกเลย
ดอก มีดอก
สะสมไปเลยเออสะสมไปเลยเดี๋ยวจะให้นักวิชาการมาบ่อยๆ
อย่างนั้นแหละ ถ้า ถ้าเกสรก้านเกเกสรเนี่ยมันไม่แข็งแรง
เออเป็นอย่างนี้เกสรแม่เกสรมันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะเออนั่นแหละ
ก็ออกมาอย่างนี้
ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ แอดไซน์ LuxsenGreen